สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด ที เอช Score นะครับ มาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในวันนี้ฟุตบอลยังมีทำการแข่งขันรายการที่น่าสนใจหลากหลายรายการเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปสรุปผล สอง คู่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ที่คัดออกมาในคลิปนี้คลิปเมื่อวานนะครับ คู่แรกครับ ตัวที่ผมคัดออกมาให้เชียร์สโลวาเกียครับ โอ้โห จบเกมแพ้เละเทะเลยครับห้าประตูต่อศูนย์นะครับ สเปนสามารถ งัดฟอร์มเก่งออกมา ได้สำเร็จนะฮะ คู่นี้ก็ถือว่า ผิดคาดสำหรับผมนะ บางท่านนี่ก็ไม่ได้ผิดคาดอะไรนะครับผม เป็นได้ว่าเชียร์สโลวาเกียผิดไปนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ มาจากทีเด็ด ที เอส Score ให้เลือกเชียร์ไปที่โปรตุเกสนะ เมื่อวานเจอกับฝรั่งเศสแฮนดิแคปเนี่ย ฝรั่งเศสเหนือกว่านิดนึงนะ เสมอครบครึ่งนะครับ ก็ถ้าเชียร์โปรตุเกสก็จะได้เฮมาเบาๆหนึ่งมุมนะครับผม อ่ะ นี่คือสองคู่ที่คัดออกมาหน้าคลิปเมื่อวานนะครับ ส่วนฟุตบอลวันนี้ครับ ใครอยากได้ข้อมูล ฟุตบอลเพิ่มเติมนะครับ ก็เว็บไซต์ ที เอช Score มีจัดให้เหมือนเดิมนะครับ รวบรวมข้อมูลสถิติฟุตบอลรวมไปถึงบทความต่างๆของฟุตบอลเอาไว้มากที่สุดนะครับผม อ่ะ สำหรับ บอลในวันนี้ครับ ตัวที่ผมเลือกออกมาผมขอไปที่ฟุตบอล ลีกกันบ้างแล้วกันนะครับ ผมจะไปที่ฟุตบอล นอร์เวย์อิลิเตเซเลียนนะครับ ลีกสูงสุดของนอร์เวย์ครับ ขอเลือกไปที่เกมระหว่างเฮาเกซุนเจอกับ เอส เค บาร์นะครับ เตะ ห้าทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ มาดูข้อมูลกันนิดนึงครับ ตอนนี้เนี่ยตารางคะแนนนะครับเฮาเกซุนเนี่ยอันดับสิบนะครับ ส่วน เอส เค บาร์อันดับสิบหก เป็นบ๊วยนะ เอส เค บาร์ เฮาเกซุนเนี่ยจริงๆถือว่าฟอร์มเกมเหย้าเล่นดีนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่ง นะครับ ส่วน เอส เค บาร์เนี่ยเตะไปเก้าเกมนะ เกมเยือนเนี่ย ชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับ ยิงสามเสียสิบสองครับ ถือว่าย่ำแย่มากๆนะครับ อ่ะ มาดูฟอร์ม การเจอกันเองหน่อย อ่ะ เอาเฉพาะในบ้านของเฮาเกซุนครับโอ้แต่คู่นี้เฮาเกซุนเจอ เอส เค บาน ช่วงหลังไม่ดีนะครับ แพ้ครับ เกมล่าสุดแพ้ หนึ่งสอง มีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีแพ้ หนึ่งสาม อ่า คู่นี้ head to head อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้านับในช่วง สาม ปี สาม แมตช์หลังนะครับ ส่วนถ้าเป็นฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยเฮาเกซุนนะ ถ้าเฉพาะในบ้านนี่เก่งนะครับ เนี่ยชนะ สามศูนย์ นะครับ ชนะคริสอ่าคริสเตียนซุน สามศูนย์ ชนะไวกิ้ง สี่สอง เสมอสตาร์เบก ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มในบ้านแข็งแกร่งนะครับ ส่วน เอส เค บาน เอาจริงซีซั่นนี้เนี่ย มันเล่นไม่ดีนะ นะครับ เป็นบ๊วยเลยนะครับ นะ ก็ผลงานเกมเยือน อ่ะ ดูเกมเยือนครับ เสมอช้าบอก ศูนย์ศูนย์ ครับ แพ้สตาร์เบก ศูนย์สอง แพ้โรเซนบอก ศูนย์สาม แพ้โม ศูนย์สี่ คือผลงานเกมเยือนแย่นะครับ ซีซั่นนี้นะครับ มันผลงานตกต่ำอ่ะสำหรับ เอส เค บาร์ในซีซั่นนี้ครับแล้วก็มาดูในเรื่องของราคาณปัจจุบันนะครับ ที่อัดคลิปอยู่นะฮะมีการขยับขึ้นนะครับสำหรับเฮาเกซุน ขยับขึ้นไปเป็นเหนือกว่าครึ่งชั้นนะครับ เฉพาะ ขยับเฉพาะแฮนดิแคปนะส่วนสูงต่ำนี่เท่าเดิมนะครับ สองจุดห้า เท่าเดิมนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยผมมองว่า เฮาเกซุนนะครับซึ่ง ซีซั่นนี้เล่นได้ดีนะครับกำลังมั่นใจด้วยนะช่วงหลังกำลังมั่นใจนะครับดูแล้ว เอส เค บานซึ่งกำลัง แกว่งเลยนะครับในช่วงต้นต้นซีซั่นแบบนี้น่าจะเสร็จนะครับน่าจะเสร็จแล้ว ด้วยแฮนดิแคปมีการขยับขึ้นด้วยนะทุกที่เลยผมมองว่า โอกาสชนะสูงครับสำหรับเฮาเกซุนคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่เฮาเกซุนนะครับนี่คือคู่ที่ผมเลือกออกมาในวันนี้ครับเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งอ่ะเราจะไปที่ ทีเด็ด ที เอช Score นะฮะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามานะครับที่ ทีเด็ด ที เอช Score ก็เข้ามาสมัคร User ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เข้ามาตามกลุ่มต่างๆได้ใครที่สนใจอยากจะเป็นนักวิเคราะห์บอลก็เข้ามา ได้เลยนะครับที่นี่นะครับผมอ่ะวันนี้ ไปที่กลุ่ม The King of Football กันบ้างครับ อืมผมไป ติดตามทัศนะฟุตบอลโคปาอเมริกาแล้วกันนะครับนี่คุณเทพแดนแล้วกันนะครับนี่เป็น นักวิเคราะห์นะครับอีกหนึ่งท่านนะฮะ โอเคนะครับ แนะนำหน่อยนะแนะนำท่านใหม่หน่อยนะครับ โอเคดูตำแหน่งนะครับ ของทั้งสองทีมก็ชัดเจนมากอุรุกวัยเป็นทีมแข็งกว่านอกจากนี้อุรุกวัยในเกมที่พบกับโบลิเวียแปดเกมหลังชนะหก จัดอุรุกวัยได้ครับ บทวิเคราะห์สั้นๆนะครับวันนี้ เจอกับโบลิเวียนะฮะสำหรับอุรุกวัยนะครับ ก็เหนือกว่าที่ลูกครึ่งควบสอง มาลุ้นกันครับว่าจะทะลุหรือเปล่าสำหรับอุรุกวัยแน่นอนว่าศักยภาพเนี่ยเหนือกว่าโบลิเวียเยอะมากๆนะครับดูแล้วเกมนี้ก็คงเน้นเต็มที่ครับนะตามที่เทพแดนได้วิเคราะห์เอาไว้ครับ Head to Head ก็เหนือกว่าเยอะครับเหนือกว่าเยอะมากๆนะครับขึ้นอยู่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะสำหรับอุรุกวัยนะครับเทพแดนให้เลือกเชียร์ไปที่อุรุกวัยนะครับผม นี่คือสองคู่ที่คัดออกมาในวันนี้นะฮะ ก็สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมไปได้ที่ทีเด็ด ที เอช Score นะครับง่ายๆเลยโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับมาดูข้อมูลนะครับมาดูบทความบทวิเคราะห์ได้เลยนะครับในกลุ่มนะครับในกลุ่มฟุตบอลต่างๆนะครับ นะหรือว่าจะดูจาก Topic Hot ก็ได้ครับก็จะเวลา นักวิเคราะห์เนี่ยอัปเดตบทความใหม่ๆมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะทั้งที่เราได้ติดตามหรือไม่ได้ติดตามนะก็มาติดตามตรงนี้ได้นะครับผมเออนะ โอเคครับใครที่ ต้องการ หาข้อมูลหาเพื่อน ในการร่วมเชียร์นะครับก็จัดมาได้เลยครับที่ ทีเด็ด ทีเอช Score นะครับวันนี้ลากันก่อนสวัสดีครับ